สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายในวันหิมะตกเนาะ วันนี้กะทิมาบ้านแม่แล้วก็ตื่นมาหิมะกำลังตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสวยงามมากเลย ชอบเนาะ กำลังแบบร่วงโรยมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บรรยากาศบ้านแม่เนาะ นี่ บ้านขนมปัง บ้านตุ๊กตาเนาะพี่น้อง น่ารักน่ารัก ก็เดี๋ยวจะพามาดูเนาะ บรรยากาศแบบสวยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันตกเป็นน้ำเนาะ เนี่ย ตกเป็นน้ำ <laughs> สวยไม่แคร์สื่อ มีคนมองเองไหมพี่น้อง ก้อนใหญ่เลยอะ ไหนๆก็ตกแล้วนุ่มมากเลยอะพี่น้อง ดูสิ ฟิลกับบรรยากาศ มีต้นไม้ด้วยพี่น้อง ดูมันมาเกาะอยู่น่ะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามแต่ก็หนาว นี่กำลังร่วงโรยลงมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดูอะ สวยเนาะ ขาวไปหมดเลยพี่น้อง ตามถนนหนทาง อุ้ย ถ้าอยู่ในป่าคงจะสวยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเปลาะสามีพาไปเดินชมในป่าเนาะพี่น้องเนาะ คือจะสวยงามกว่านี้ บรรยากาศ ขอเช็ดกล้องก่อนพี่น้อง น้ำก็ถูกกล้องก็เลย กล้องก็จะไม่ชัดเลย เพราะว่ามันเย็นเนาะ มันมาพร้อมฝนเนาะพี่น้องเนาะ มาพร้อมฝน กะทิก็ไม่ได้เตรียมตัวมา ก็เลยไม่ได้ใส่ชุดใส่อะไรมาเนาะพี่น้อง ไม่ได้เอาเสื้อผ้าที่จะเล่นหิมะมาเลยวันเนี้ย เสียดาย ไม่รู้ว่าหิมะจะตกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกะทิจะพาไปปัดทำความสะอาดรถเนาะพี่น้องเนาะ แวะมาทักทาย <laughs> เย็นก็สวย สวยงามตามท้องเรื่อง มีใครบ้าเท่าเองนะพี่น้อง ลื่นมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นหิมะที่มาพร้อมฝน มันก็จะมีความลื่น เราต้องระมัดระวังนะพี่น้องเนาะ เราก็ถุงมือนี่ก็อยู่ในกระเป๋าประจำเนาะ ถุงมือ แล้วเราจะมาปัดทำความสะอาดเนาะ เราก็จะได้กลับห้องกลับอพาร์ตเมนต์กันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า ก้อนใหญ่มากเลย <laughs> ดูอ่ะพี่น้อง ปัดไปข้างๆ อุ้ย ปัดก็ยังจะไม่ไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามันแข็งแรง ก้อนมันใหญ่เนาะ สวยอะ นุ่มด้วยนะ นุ่มมากเลย โอ้ ไม่ชอบเลยพี่น้อง ยอมเลย ก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ก้อนใหญ่ๆเลย มันเป็นเหมือนน้ำแข็งเลยเนาะ เนี่ยเป็นเหมือนน้ำแข็ง เห็นกันชัดไหม โอ้ย เป็นน้ำแข็งจริงๆพี่น้อง ต้องระมัดระวังเลยเอง มีความลื่นของมันน่ะพี่น้อง อุ้ย เนี่ยลื่นอันตรายเลยนะ นี่มันก่อตัวกันได้เลยนะเนาะ อุ้ย เราต้องไปปั้นหิมะกันแล้วพี่น้อง ทำมันแบบนี้แล้ว ดีงาม ดีงาม ไม่รู้จะทำอะไรก่อนพี่น้อง ไหนจะตื่นเต้น ไหนจะแบบมีความสวยงามเนอะ ยอมเลย มีความชอบร่วงโรย นี่ บรรยากาศหิมะตก โอ้ย พี่น้องดูสิ ดูสิ ใหญ่มาก หมวกก็ไม่ได้เอามา บรรยากาศดีงามเนอะพี่น้อง ปัดไปทางนู้น วางก่อน วางกล้องก่อน ยอมเลยพี่น้อง ไม่ใช่บ้าแบบนี้เลย สนุกสนาน แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นหิมะกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีงาม สวยงามพร้อม ตื่นเต้นกันเลยทำอะไรไม่ถูกอีก นานๆจะหิมะจะ เขาเรียกอะไร จะมาทีเนาะมันไม่ได้มาบ่อยเนาะพี่น้อง โอ้ก้อนใหญ่มากเลยอ่ะ เอาไปปั้นสเนได้เลยนะนี่ โอ้ยน้องได้ก้อนเดียวใหญ่มากเลย อุ้ย สีสันสดใสงามตา ยอมเลย แสดงว่าเราก็จะมาปั้นได้ด้วยเนาะหนาๆแบบนี้เนาะพี่น้อง เขาก็จะว่าเองว่าเนาะพี่น้อง เราก็จะไม่แค่สึก เอาที่สบายใจ เนาะ ปัดพอแต่ ไอ้นี่ก่อนพี่น้อง หนาดีว่ะ สวยอะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ที่พาไปดูหลังบ้าน เสร็จแล้วก็ จะลง YouTube ให้ได้ชมกันเนาะกับบรรยากาศ ในช่วงนี้หิมะกำลังตกเลย อยู่บ้านแม่เนาะพี่น้องเนาะหนาว หนาวเย็นเราจะต้องขอตัวก่อน ขี้มูกขี้เมือกไหลหมดเลยตอนนี้ ยอมเลย เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะหิมะมันเข้าไปในรองเท้า ก็เลยเย็น นี่เนาะ บรรยากาศ ดีงามมาก ขาวไปหมดเลยอ่ะลื่นด้วยนะพี่น้อง เนี่ยลื่นด้วย เวลาเดินก็ต้องระวังเนาะเห็นไหม มันเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะ คือว่าใสๆแบบนี้เลยนะ สวยอาดลาดเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้อันนี้งามดิเถอะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ สวยอะ นี่เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แวะมาทักทาย วันนี้อยู่บ้านแม่เนาะ ก็เลยหิมะตก เพราะว่าเป็นหมู่บ้านแล้วก็เมืองอยู่ติดป่าเนาะ หิมะตกก็ดีใจพี่น้อง ได้ออกมาเล่น สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ